สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวจินซีฮ่องเต้ที่ผมเพิ่งทำ9ดาวบวกกับผมจะมาอัปเดต ID ให้ดูกันด้วยนะครับสำหรับ ID นี้นะ ID นี้ก็ยังเป็นสายฟรี 100% อยู่นะครับ ไม่เคยซื้อแพ็คไหนเลยนะครับนี่เอาแต่แพ็คฟรีนะทุกคนเนี่ยอย่าลืมมารับตรงนี้กันนะทุกคนได้ทุกวันนะ นี่ดูนะแพ็คอื่นๆนี้ไม่ได้ซื้อเลยนะครับนี่ เพชรตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูด้วยว่ามันเป็นเพชรฟรีนะครับผมเก็บได้975นะก็เก็บทุกสัปดาห์เรื่อยๆมานะครับ ช่วงนี้เกมมันแจกเยอะผมก็เลยเก็บได้ไวนิดนึงนะครับผม ข้อมูลการซื้อนะครับนี่ครับจ่ายศูนย์นะครับฟรี975นะครับที่จริงผมก็กำลังคิดอยู่นะครับว่า ผมเนี่ยจะ เก็บไว้ให้ถึง 7,000 เพชรแล้วค่อยเปิดหรือ ผมเนี่ยจะเปิดตอน 3,000 ดี แต่ผมก็กลัวว่าผมจะเกลือนะถ้าเก็บถึง 7,000 เนี่ยมันก็การันตีแน่นอน ถ้าสมมติว่า ผมเก็บถึง 7,000 ใช่ไหมแล้วถ้าผมได้เกียร์ชิ้นที่ต้องการในรอบนั้นแล้วอ่ะ ผมก็สามารถจบดองเพชรต่อได้เลย มันก็ดีนะผมก็กำลังคิดอยู่ว่าดอง 7,000 มันก็ไม่แย่นะแต่ผมก็ต้องแบบ อยู่หลีกประมาณนี้ไปก่อน เราก็ต้องทนไปก่อนนะครับ น่าจะต้องตัดสินใจเก็บถึง 7,000 นะทุกคนเพื่อสิ่งที่ดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวมาอัปเดตเกียร์ทั้งนิดนึงเนาะที่จริงก็ไม่ได้เพิ่มอะไรมากมายหรอกครับ เนี่ย ก็คือส่วนใหญ่ก็เกียร์ฟรีบวกกับ เกียร์ริวโกนะครับที่มีตั้งแต่แรกนะแล้วก็อันนี้ก็เกียร์ฟรีครับ ช่องกลางเนี่ยไปได้ของรอบรูเดียสมาเนาะนี่ประมาณนี้เลยครับ ช่องท้ายก็มีเข็มขัดเข็มไม่ใช่เข็มขัดดิเข็มฉีดยานะครับ แล้วก็ได้มาเซ็กเทามาเนาะตอนนั้นนะครับ40เพชรนะครับ นี่ประมาณนี้ครับแต่เข็มฉีดยานี้ผมยังไม่รู้จะไปใส่ตัวอะไรเลยนะครับก็เลยยังไม่ได้ใช้นะครับคือเข็มฉีดยาไม่มีรถแร่นะครับมันต้องเลือกเอาเป็นรถแร่ก็เลยแบบ แอบเสียดายไปนิดนึงนะครับ ส่วนเกียร์ที่ผมใช้ผมก็จะใช้ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็เริ่มแม่นยำธาตุนะแล้วช่องหน้าก็ใส่โดนนะครับ ตอนนี้ที่จริงผมอยากได้ ช่องกลางแสงอัปเกรดธาตุแสงนะ แล้วก็ถ้าได้มาหลายๆชิ้นเนี่ยผมว่าจะเอามาใส่ให้อาเนียอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เอามาใส่ให้กับบาวยมอย่างเงี้ยนะครับมันก็ดีนะ ถ้าได้ แต่ว่าตอนนี้ก็อย่าเพิ่งไปถึงตรงนั้นเลยครับมาถึงตรงนี้กันดีกว่าไปลุย PVP ไปก่อนนะครับเตรียมต้อนรับก็โอเคนะ ทีมต้อนรับผมก็ได้ปรับใหม่เอา จินซีฮ่องเต้เข้าตี้แล้วนะครับรีวายผมก็เอาออกตี้นะครับ แต่เสียดายผมไปรีศักยภาพอ่ะมันดันได้ รอบสังหารนะทุกคน แอบเสียดายอยู่นิดนึงนะครับ ปึ๊บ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  นี่กดอมตะไปก่อนนะครับ เฮ้ย ตุตุ ไหวอยู่ไหวอยู่ แต่ว่าไอ้รอบสังหารนี้ผม ยังไม่ค่อยเห็นแบบว่าว้าวๆอ่ะ โอ้โหหลับเลย เจอตึงเกิน ถ้าผมเล่นแบบชิลๆเก็บ quest อย่างเงี้ยผมจะอยู่เพชร1ครับแต่ว่าถ้าผมดันเนี่ยผมจะได้อยู่ม้า3นะ โอ้โหแต่หยุด5วิแบบไม่ไหวจริงว่ะ เสียดายจินซีผมอะแบบว่า มันดันไปได้รอบสังหารนะดิไอ้9ดาวผมอุตส่าห์รีแล้วโหแต่ยิงไม่รู้ใครยิงครับ ยิงทีโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ย เอาดีๆ ใครเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยเชี่ยมันยิงขนาดนี้เนี่ย จินซี่เหรอดี โอ้โหยิงเป็นแตกยิงเป็นแตก นี่สินะนี่สินะจินซีนี่สินะจินซีฮ่องเต้โอ้โห ตึงว่ะ โหยิงทีทับหลังแตก นี่ก็เป็นเรื่องอะดิ ตอนนี้ไม่มีการหยุด5วิเยอะเท่าที่ควรนะมีแค่บอสที่กันอะ ไอจินซีมีกันแต่ผมรีไม่ได้ไง โอ้โห มันตึงๆทั้งนั้นเลยอ่ะน้อง โอ้โหไม่แต่ตึงๆหรอ ว่าไหวอยู่ เข้าสูตรแล้วเข้าสูตรแล้ว สูตรเตี๋ยวอ่ะ เขาสูตรนี่ไงเป็นเรื่อง เรียบร้อยดิครับ งี้ก็โดนดิครับเรียบร้อยดีพันไม่ทันดี เป็นเรื่อง โอ้แต่ตึงว่ะทุกคน แต่มันชนะได้นะแต่ทีมที่เจอดิ โอ้โหแต่ที่จริงทีเกียร์เขาก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะ แต่อันนี้ลั่น นี่ลั่นจริง แต่ก็ชนะมาได้ ทีมผมน่าจะขาดแค่กระปะแหละอยากได้กระปะอยู่นะ แต่ผมว่าผมจะเก็บตัวแล้วเดี๋ยวไปรอเปิดกระปะกันนะครับ ได้อยู่หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วอันเนี้ย รอเพิ่มแบบตู้เลทปั๊บกระปะ จินซีเอาหน่อยเพื่อน จินซี ต่อยให้รู้จัก นี่ไงต่อยให้รู้จักนี่ไง โอ้โหต่อยให้รู้จักนี่ไงละลายหมดอะ ละลายอะ หรือว่ามันดีวะทุกคนรอบสังหาร2อันเนี่ย รอบสังหารพลัสบวกกับรอบสังหาร หรือจะดี โอ้โหแล้วไงอะมาดิ แม็ก9ดาวทั้งตี้แต่เป็นตัว meta เก่า มันก็ไม่ไหวหรอก แม็กทั้งตี้ขนาดนี้ที่จริงก็ควรจะไปอยู่ตำนานแล้วไปถ้าเกียร์ดีๆอะ ไหวเว้ย จินซีต่อยทีเดียวก็หลับแล้วนี่โอ้โห เชื่อเมื่อกี้เห็นป่ะจินซีต่อยทีโอ้โหหายเป็นหน้ากองโอ้โห เชี่ยตัวแบบ เฮ้ย เดี๋ยวลองดูไอดีลองดิคือหัวตัวมันโหดขนาดนี้เลยเหรอใช่ว่าต่อยทีมันหายยกแผงเลยวะ ตัวมันต้องมีป่ะวะ ไอดีลองอาจจะใช้เพชรจุ่ม แต่ดีเนี้ยจะไม่ ไอดีลองอยากได้ตัว damage อีกตัวนะครับ ไม่ใช่ดิไอดีลองยังไม่มีตัว damage เลย อาเนียตัวป่วน รอตัวแทง ตัวชน จินซี ไล่ skill หน่อยน้อง โอ้โหไม่ได้ไล่ดิจินซี จินซี จินซีไล่แล้วจินซีโอ้โหโดนโดนโดน โดนโดนนี่ไหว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 อยู่ ไหวอยู่ไหว ชิบหายเช้าวันนี้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว จินซีไม่ได้ต่อย โอ้โห เมื่อกี้น่าจะยื้อไปก่อนนะ แต่ก็แอบเหนื่อยแฮะเจออย่างเงี้ย ตำนานปะเนี่ยเอาดี โอ้โหพี่มีเพชรหนึ่งทำไมเนี่ยพี่ไม่ขึ้นมัดตรง master 2อะไรเงี้ย master 1อะไรเงี้ย โอ้โหขนาดนี้เกียร์ขนาดนี้ตัวขนาดนี้ ผมไม่น่าห้าว โอ้โหสู้ยังไงอะ น่าจะยิ้มหวานเนี่ยดิ ตัวต่อไปที่น่าจะทำ max นะแล้วผมน่าจะปลดพรให้น่าจะเป็นจินซี ถ้า มันได้หลบ มันก็น่าจะช่วยในเรื่องของการออก skill ได้ง่ายขึ้น ตอนต่อไปตอนแรกก็ว่าจะปลดพรให้อาเนียแต่เผอิญไม่ได้เกียร์มันนะดิ แล้วตอนนี้ผมก็คิดไม่ออกว่าผมจะปลดพรให้ตัวไหนถึงจะดีที่สุด บอสก็ยังไม่มีมานะครับ เนี่ยจินซีน่าจะดีที่สุด เนี่ยเสียดายไม่ได้หยุด5วิแต่ก็ดีนะพีชีพ2มีพีชีพพัดด้วย โอกาสสูง ที่ยมทูต หาก Ranger เข้าข่ายจะแพ้ก็ดึงศัตรูไปอีก โห ตัวลากเพื่อนลงไปด้วย แต่ว่าผมชอบหยุด5วิมากกว่าแต่ได้ไม่ได้ต้องรีใหม่ เสียดายเสียดาย สำหรับสัปดาห์นี้ผมจะพยายามดันมา3แล้วกัน ได้เพิ่มมาอีก20จะได้ไวๆหน่อย นี่ก็ไม่ได้เติมมาทุกคน part ยังสะอาด ไร้สิ่งสกปรก เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า skin ป้อมปราการไม่เคยมี มีอยู่ skin เดียว เพราะว่าไม่เคยเติมนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะทำเบลเซบัฟเนี่ย ให้เป็น hyper max นะครับ แล้วก็ทำเป็นทีมพีร้อยของผม เพื่อมันจะได้ buff พลังโจมตีให้กับจินซีฮ่องเต้ จะได้เคลียร์ไวๆอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะทำ ทั้ง ultra แล้วก็ hyper เดี๋ยวดูก่อนว่าของไม่ใช่ของดิของพร้อมแค่ไหน นะครับไหนๆผมก็ทำจินซีฮ่องเต้เวลP100ไปแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมว่า จะทำต่ออยู่นะ อาจจะเอามาแทนบาดีกาดี้ นะครับ เดี๋ยวไปดูของสิของมีประมาณนี้เดี๋ยวไปห้องทดลองต่อกันไป พอดีรวยครับรวย สร้างไว้รอเลย ตอนนี้ก็ได้7แล้วนะ เอ้ยไม่ได้7ดิได้5ขออภัยครับ อีก5เดือน ผมได้ปลดพรเดี๋ยวก็น่าจะไปดูกันว่าถึงตอนนั้นเนี่ย กบพรผมเนี่ย มันจะไปตกที่ตัวไหนนะครับได้ตัวไหนมาถ้าได้กระปะอาจจะปลดกระปะก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ทุกคน ใครที่ชื่นชอบก็ฝากคนละไลค์หน่อยละกันนะครับทุกคน เดี๋ยวผมก็จะพยายามมาอัปเดตไอดีนี้ให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ